Hello everyone, welcome to Lemon Tree Family Channel. Today we at La Casita.
หัวหิน
Yes,
โครงการของ
and โครงการของแสนสิริ
ห้องพัก ตรงนี้ สบายมากครับ อยู่ติด
ติดริมสระ
ริมสระเดี๋ยวพาไปดูสระหน่อยสิ ระหว่างพาดูสระดูแม่กับพ่อหน่อย ตอนนี้ห้องส่วนตัวอีกหนึ่งห้องฮัลโหล ไปดูสระว่ายน้ำกัน ดูสระว่ายน้ำกัน มีหนึ่งหนุ่มรออยู่ที่หน้าสระ
เป็นหนุ่มที่ใส่ชุดสีชมพู
แล้วก็มี รู้จักลิซ่าใช่ไหมครับ คนนี้ชื่อลิสงนะครับสวัสดีครับลิสง <laughs> ฮัลโหล go to inside and outside ไงครับโครงการ ของแสนสิริเขาสวยงามมาก ห้องนี้ก็ดีไซน์ติดริมน้ำ เรามากันแบบ Family ครอบครัว ออกแบบออกแนว โมร็อกโกสวยงาม นะ ก็จะมีต่างชาติเข้ามา นี่เราก็มาถึงดึกเมื่อคืนนะฮะ ก็เป็นห้องพักที่สบายมาก Hello Family
Yes sir. Room and have sofa and
เปิดประตูก็ลงสระได้เลย
Have a ห้องน้ำ
กับวันพักผ่อน สบายๆ กับครอบครัวของเรา Lemon Tree Family เจอกันทริปหน้าที่ไหนดีครับ
โดเรมอน
เราจะลงเรื่อยๆทริปใต้เดี๋ยวเจอกันครับ บ๊ายบาย